สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและเคารพทุกๆท่านเลยนะขอรับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะครับก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัยไปสมทบทุน บูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าซุงนะครับซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงในช่วงงานกฐินประจำปี 2565 ซึ่งจะมีการ ทอดกฐิน ในประจำวันประจำปี 2565 นี้คือวันที่ 15 และ 16 นะครับเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับดังนั้นพ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องนะฮะของพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์อันมีพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชบรมยาน แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ วัดท่าซุงแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะมาให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆลูกหลานเหลนหลนพุทธบริษัททั้งหลายที่มีความเชื่อถือศรัทธาในอานุภาพของสมเด็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์อันมีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์พระประธาน นะฮะไป นิมนต์อาราธนาไปขึ้นคอนิมนต์อาราธนาไปประจำบ้านประจำเรือนนะฮะเพื่อที่จะได้มีความ อุ่นอกอุ่นใจนะฮะในการป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะฮะ สำหรับพระเครื่องในวันนี้ก็ไม่ใช่เป็นพระเครื่องที่มาที่สร้างจาก วัดท่าซุงโดยตรงแล้วก็ไม่ได้สร้างจากวัดท่าขนุนโดยตรงนะครับแต่ว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวัดท่าซุงนะฮะถึง6รูปไปพุทธาภิเษกให้นะฮะ นั่นก็คือเป็น พระ เพราะพระธรรมใกล้จะหมดแล้วครับเหลือไม่กี่องค์นะฮะนี่นะฮะ สามอรหันต์ไตรภาคีนะฮะนี่นะฮะ สามอรหันต์ไตรภาคีนะฮะด้านหน้าและด้านหลังนี่นะฮะสามอรหันต์ไตรภาคีมหาโชคมหาลาภสามอรหันต์ไตรภาคีมหาโชคมหาลาภนี่จัดสร้าง โดยสำนักสงฆ์อนันต์บุรพารามนะฮะนำโดยทอธรรมรักษ์ ซึ่งท่านก็จะหาจตุปัจจัยไปสร้างกุฏิสงฆ์นะฮะพร้อมสร้างสมเด็จพ่องปฐมหน้าตัก30 นิ้วนะฮะหล่อทองเหลืองปิดทอง ครับท่านก็เลยได้จัดสร้างพระชุดนี้ขึ้นมา พระชุดนี้เนี่ยมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปพุทธาภิเษกเนี่ยทั้งหมดเนี่ย6 วันด้วยกันนะฮะงานจริงๆจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 22 แต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นิมนต์เดิมเนี่ยนิมนต์มา8รูปนะฮะแต่ว่าท่านมาจริงๆเนี่ยมาได้6รูปนะฮะนั่นก็คือ1พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณองค์อาจนะฮะวัดวีรโชติธรรมาราม นะ2เจ้าคุณหลวงตาวัชระชัยวัดถ้ำเขาวงถ้ำนารายณ์สระบุรีนะฮะ3ตุพ่อมหาสิงห์วัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่นะฮะ4 พระอาจารย์เอกลักษณ์นะฮะพระอาจารย์เอกลักษณ์นะฮะจังหวัดฉะเชิงเทรานี่แหละฮะ5พระอาจารย์หลวงพ่อหนุนสุวิชโชนะฮะที่วัดพุทธโมกพลารามแล้วก็6พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิลาการจนธรรมนะฮะหรือที่วัดท่าขนุนนะฮะเป็นองค์ปิดท้าย โดย ครูบาอาจารย์ที่มาพุทธาภิเษกเนี่ยมาพุทธาภิเษกต่างกรรมต่างวาระกันนะฮะมาวันละหนึ่งองค์วันละหนึ่งรูปวันละหนึ่งรูปนะฮะ การมาวันละหนึ่งรูปนั้นก็แสดงว่าครูบาอาจารย์ท่านต้องนิมนต์องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธาภิเษกให้เนี่ย ถึง6ครั้งด้วยกันนะฮะ ก็ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ก็นิมนต์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธาภิเษกให้ใช่ไหมองค์ที่2ก็มาเหมือนเดิมมาเหมือนเดิมก็ประจุพลังไปอย่างเต็มมหาศาลนะฮะ พระรุ่นนี้เป็นพระพิเศษนะฮะก็คือชื่อว่าสามอรหันต์ไตรภาคีนะฮะประกอบด้วยหลวงปู่พระศิวลีมหาเถระ นะแล้วก็หลวงปู่พระอุปคุตนะฮะ เด่นในด้านปราบมารนะหลวงปู่พระมหากัจจายนะนะฮะเด่นในด้านเลิศในด้านปัญญานะฮะหลวงปู่พระศิวลีนี่เลิศในด้าน ลาภนะฮะดังนั้นก็คือจับรวมกันมาอยู่ในหนึ่งองค์ชื่อว่าสามอรหันต์ไตรภาคี นะฮะเป็นพระที่ทำมาพิเศษนะฮะมวลสารก็พิเศษนะฮะทางผู้จัดสร้างท่านได้บอกว่ามวลสารนี่มีมากมายมหาศาลนะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านมาพุทธาภิเษกปิดท้ายวันที่22เนี่ย ท่านมาก็ท่านได้เห็นนะฮะองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่เหนือประรำพิธีนะฮะมากมายหลายพระองค์และพระองค์ก็แผ่ฉับพลันรังสีนะพุทธรัศมีมาสี ขาวนวลนะฮะปกคลุมที่วัตถุมงคลนะฮะแผ่ซาบซ่านไปทั้งหมดนะฮะแต่การพุทธาภิเษกขององค์สมเด็จพ่อในครั้งนี้เนี่ยในพุทธรัศมีนะฮะยังมีสายคล้ายๆว่าสายฟ้าแลบแปลบปรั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 บอยู่ด้วยนะฮะดังนั้น ท่านช่วยในเรื่องจริงๆและช่วยเข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการป้องกันพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะฮะไม่ว่าจะเป็นการป้องกันโรคระบาดนะฮะป้องกันรังสีนิวเคลียร์นะแล้วก็ช่วยในเรื่องของลาภผลช่วยในเรื่องของความคล่องตัวในการดำรงทรงชีวิตทำมาหากินนะฮะช่วยในการป้องกัน สิ่งอัปมงคลไม่ดีไม่งามทั้งหลายนะฮะพร้อมกับ ช่วยให้เราทำมาหากินคล่องและก็ปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะฮะสามอรหันต์ไตรภาคีนะฮะเพราะพราหมณ์เหลือไม่กี่องค์นะฮะถ้าเกิดราคาเบาๆครับราคาเบาๆแต่ว่ามูลค่าพระนี่โกดล้านฮะไม่มีประมาณแต่ราคาเบาๆนะฮะถ้าเกิดท่านใด อยากจะนิมนต์ ไปสักครั้งหนึ่งนะฮะในชีวิต ก็ทำหมดแล้วก็หมดเลยคงหาไม่ได้ฮะเพราะว่าจัดสร้างครั้งเดียวนะฮะก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับเมธ8847นะครับภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847นะครับผมสวัสดีครับ